สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม
แล้วทำไมไม่พาไปหาหมอ
พาไปหามาแล้ว แต่หมอบอกว่าไม่น่ารอด
เอ้า ถ้างั้น ทำไมไม่ให้เขาฉีดยาล่ะ
ฉีดยา หมายถึง
อืม ใช่
เฮ้ย บาปกรรม
ก็ดีกว่าปล่อยให้มันทรมานไหมล่ะ
แต่ให้มันไปแบบธรรมชาติก็ดีกว่าไปฆ่ามันหรือเปล่า
อ่ะ งั้นเรียกว่า ส่งมันกลับไปเกิดใหม่ เรียกแบบนี้ดูดีขึ้นไหม
ความคิดแบบนี้มันใช่เหรอ ความคิดแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอครับทุกคน
เขาเรียกว่าการการุณยฆาตครับ คือการยุติชีวิตโดยเจตนาให้ผู้ป่วยที่ไม่มีทางรักษาแล้วหลุดพ้นจากความเจ็บปวดและทรมาน
แต่มันไม่ถูกต้อง การฆ่าคนมันบาปไง
แต่ถ้าเราช่วยคนเจ็บให้พ้นทุกข์ มันควรจะได้บุญมากกว่าหรือเปล่าครับ
แต่มันผิดกฎหมาย
หรือกฎหมายมันผิด
ใครคิดเหมือนผมบ้างครับ
ใครคิดเหมือนผมบ้างครับ
จากสองนักแสดงคุณภาพจากต่อและเจเจ
อ่า เป็นยังไงครับ character ในเรื่องนี้ทั้งสองท่านรับบทเป็นอะไรครับ
อ่า <laughs> ครับ เอาจริงๆเสริมจากพี่หวอแล้วกันครับในการพูด character เพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้ลงบทถึงขั้นหนักขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาอยู่ในบทประพันธ์ของพี่หมอแซมนะครับ
ค่ะ
มาไหมฮะ อยู่ไหนครับ
สวยอยู่ตรงไหนสักแห่ง
อยู่ไหนครับคนสวย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของบทประพันธ์หน่อยค่ะ
อ๋อนี่ตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับ
นี่ค่ะว้าว
เป็นเกียรติมากนะครับ
ว้าวเจเจครับอ่ะค่ะพี่ต่อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ก็ ฮะพูดก่อนไหม
อ่ะไม่พี่ก่อนเลย
โอเค คือจริงๆหลักๆผมก็เล่นเป็นหมอกันแหละครับ
ครับ
ก็เป็นแพทย์ที่เป็นแพทย์พาลิ แล้วก็ต้องดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย
ครับ
ซึ่งเราก็จะมีความคิดในการมีชีวิตอยู่หรือการตายของคนเราเนี่ย
ค่ะ
แบบหนึ่ง ซึ่ง ก็มีความชัดเจนอยู่ประมาณหนึ่งอยากให้รอติดตามดูครับ
อ่า
ว้าว
รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้กลับมาโคจรเจอพี่ต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดีใจมากๆที่
ครับ
ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนแล้วก็ทางช่องวันด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของผมกับช่องวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ครับผมแล้วก็ในตัวเรื่องของการุณยฆาตเนี่ยผมก็รับบทเป็นทิวครับผมก็จะเป็นตำรวจที่
ค่ะ
เข้ามาพัวพันเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวก็รอฟังรอติดตามครับทุกคน
ซึ่งในเรื่องเนี่ยน่าจะคนละความเชื่อเลยใช่ไหมครับคู่นี้ เชื่อไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
อ่า
มีความเชื่อไม่เหมือนกันแต่ว่าใจตรงกัน
ไม่
อ่า
อันนี้เราพูด fact อันนี้เราพูด fact ของเรื่องเฉยๆครับ
พี่ก็ว่าจะไม่ เอาว่าสั้นๆ เอาว่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ ที่เขารอติดตามผลงานที่ทั้งคู่ได้มาโคจรมาเจอกันเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ บอกกับแฟนๆ หน่อยค่ะ
พูดก่อนเนาะ
ปล่อยฉุบปล่อยฉุบเป่า
อ๋อ
เป่ายิงเป่ายิง
อะไรเป่ายิงฉุบเหรอ
ต้องเป่ายิงฉุบเหรอ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ความจริงตั้งแต่ตอนวันสนั่นจอรอบที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็สร้างกำลังใจอะไรบางอย่างให้ทั้งผมแล้วก็เจรวมถึงผมเชื่อว่าทีมงานทุกๆคนแหละที่แบบว่าเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราจะมี แฟนๆที่น่ารัก ของการุณยฆาตเยอะขนาดนี้
รอคอยค่ะ
ก็ ดีใจนะครับดีใจจริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ผมสองคนได้มาเป็นแบบฟันเฟืองเล็กๆที่จะแบบขับเคลื่อนการุณยฆาตก็จะพยายามทำให้ไม่ผิดหวังแต่ก็อย่าคาดหวังนะครับก็ เราเป็นนักแสดงแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็
ไม่ทันแล้วค่ะ โอ้โห
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
นี่คนดูอยู่ที่บ้านดูอย่างนี้นะ โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหอย่างนี้
เจเจล่ะครับ
ก็ถือว่า feedback ก็ดีมากๆเลยครับดีกว่าที่คิดไว้ครับผม
ค่ะ
ผมก็ได้มีโอกาสอ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับผม
เอาเป็นว่าตั้งตารอดูได้เลยนะคะ